สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับจัดให้ตามคำขอนะครับ ก็มีที่พี่น้องครับคอมเมนต์มาว่านะครับ ขอขั้นตอนการทำขาสิงตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมแต่วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการขั้นตอนตั้งแต่การวัดวาดนะครับ แล้วก็ขึ้นแท่นเลื่อยนะครับผม ว่าวิธีเลื่อยนะครับเลื่อยเส้นไหนก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธี การได้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยเกี่ยวกับภาพและก็เสียงด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ลมก็ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ นะครับรถก็วิ่งผ่านเยอะพอสมควรนะครับผมวันนี้โอเคครับก็เดี๋ยวไป ลุยกันได้เลยครับ โอเคครับก็ต้องกราบขออภัยในขั้นตอนที่ ใส่นะครับผมก็ไม่ได้ใส่ให้พี่น้องดูนะครับ เพราะว่าใน บางคลิปนะครับ ผมได้ใส่ เกี่ยวกับขั้นตอนนะครับ ไสไม้นะครับ วิธีการไสก็ได้แนะนำพี่น้องไป บ้างแล้วนะครับผมเพิ่ง พี่น้องคนไหนที่เพิ่งมาติดตามชมใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ก็วิธีการไสนะครับขั้นแรกก็เลยนะฮะให้เราเลือกหน้าไม้นะครับ หน้าที่ดีที่สุดนะครับผม ไสหน้าแรกให้มันตรงนะครับ พอเราใส่หน้าแรกตรงแล้วให้เราพลิกมานะครับ หน้าที่2ครับใส่ให้ตรงเช่นเดียวกัน แล้วก็จับฉากนะครับ พอจับฉากได้แล้วนะครับ ผมก็เอานะครับขอขีดไม้นะครับ ขีดตามขนาดนะครับ ผมแล้วก็ใส่ตามเส้นที่ขอขีดนะครับสองหน้านะครับ จนครบ มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับผม นะครับ ในขั้นตอนการใส่ไม้ขาสิงนะครับ ฉากมันก็จะได้ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ขั้นตอนการวัดวาดแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในขั้นตอนการวัดวาดแล้วกันนะครับ ผมพี่น้อง เห็นให้พี่น้องดูนะครับ ผมที่ผมเขียนเลข1นะครับ เลข2นะครับ เลข3นะครับ แล้วก็เลข4ครับก็ไม้มีทั้งหมด4ด้านเนาะก็ที่เขียนไว้นี่ก็ เวลาพี่น้องดูไปด้วยอธิบายไปด้วยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ จากที่พี่น้องจะเห็นนะครับ1กับ2นี่หมายถึงว่าหน้าที่เราเลือกเป็นหน้าที่ดีนะครับ เวลาเลื่อยออกมาแล้วนะครับ ก็ มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ หน้าที่ดี2หน้าสมมติเลข1ครับจะออกมาเป็นหน้านี้นะครับ หน้าที่2เลขที่2จะออกมาเป็นหน้านี้นะครับ ผมนะครับ ส่วนหน้าที่3เนี่ยนะครับเลื่อยแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะครับ กล้องเห็นไหม เป็นหน้านี้นะครับ ผม ส่วนเลขที่4นะครับ ก็เลื่อยมาแล้วก็จะเป็น หน้านี้นะครับ ผมโอเคนะครับ อันนี้เรามาตรงที่การ วัดวาดก่อนครับ ก็มันจะมีเลข1 2 3 4เนาะก็ให้พี่น้องพลิกมานะครับ เลขที่3นะครับ ผมให้เรา ทำการขีดเส้นตัดฉากหัวไม้เสร็จนะครับ แล้วก็ วัดขนาดแบบเลยครับว่า เราจะทำโต๊ะอะไร สมมติอันนี้เป็นโต๊ะอาหารนะครับเราก็ดึงไปนะครับ 73 เซนหรือ 75 เซนก็แล้วแต่พี่น้องจะทำนะครับผมแล้วแต่ช่างนะครับถ้าทำเสร็จอันนี้ก็เป็นเดือย วัดเสร็จก็ ทีนี้เราก็จะมาวัดเดือยนะครับผม ก็ขีดเส้น นะพอขีดเส้นขนาดเดือยเสร็จแล้วก็พลิกมาหน้าที่4นะครับ แล้วก็ขีดเส้นตาม รอยเลยครับผม ตามหน้าที่3เลยโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พลิกมานะครับ หน้าที่2นะครับผม ขีดเส้นนะครับ กล้องเห็นไหม
เห็น
หน้าที่2นะครับเราก็ขีดเส้นนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการขีดเส้นครบหมดแล้วครับแล้วเราก็จะวาดแบบนะครับ วาดแบบก็จะวาดหน้าที่2กับที่3นะครับผมวาดได้เลยครับ โอเคครับอันนี้ผมวาดไปแล้วก็ทำตัวอย่างให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับพอเราวาดแบบเสร็จปุ๊บ ก็พลิกมาหน้าที่3ครับผม นะครับ แล้วก็วาดเหมือนกันครับผม ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการ วาดแบบนะครับผมวาดแบบนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการเลื่อยนะครับผมก็ให้พี่น้องดู ที่เลขที่2นะครับผมหน้าที่2ที่เราเขียนเลข2นะครับผมแล้วก็ เลข3นะครับ วิธีการเลื่อยนะครับ ก็ มันจะมีอยู่2-3เส้นนะครับ ที่เราต้องคาไว้ก่อนครับเลื่อยขาดไม่ได้นะครับ โอเคครับก็ส่วน วิธีการเลื่อยนะครับแล้วให้เราตัดหัวไม้ทิ้งก่อนครับ หัวท้ายนะครับ ตัดทิ้งตามเส้นที่เราวัดครับ หลังจากนั้นเราก็ เลื่อยหน้าที่2เส้นแรกนะครับเลื่อยให้ขาดออกไปเลยนะครับ ต่อไปก็ เลื่อยหน้านี้ให้ขาดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อยได้นะครับ แต่ อย่าเพิ่งเลื่อยขาดออกไปนะครับ เราต้องเหลือเส้นไว้เพราะเราต้องใช้ เส้น หน้าที่3อยู่นะครับ ถ้าเราเลื่อยเส้นนี้นะครับเลื่อยเส้นหน้าที่2ออกไปเนี่ยเส้นหน้าที่3มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็เลยนะฮะ เลื่อยหน้าที่2เนี่ยแค่2เส้นก่อนครับ เส้นนี้ก่อนครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับพลิกมาหน้าที่3ให้เราเลื่อยเส้นใต้ท้องนะครับ ขาดออกไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเลื่อยตรงนี้นะครับ คาไว้ครับ นะครับ คาไว้อย่าเพิ่งเอาออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้ เส้นที่2เส้นของหน้าที่2เนี่ยหายไปนะครับผม แล้วเราก็มาเลื่อยนี้กันนะฮะ ก็คาไว้เช่นเดียวกัน อย่าเพิ่งให้ขาดนะครับ หน้าที่3เนี่ยตรงนี้นะฮะ พอเราเลื่อยคาเสร็จแล้วเราก็พลิกมานะครับ มาเลื่อยหน้าที่2นะครับ เลื่อยขาดไปเลยครับ เลื่อยขาดไปเลยนะครับ พอเลื่อยขาดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือรอย หน้าที่3หน่อยหนึ่งแล้วเราก็มาเฉือนออกครับ นี่ก็เฉือนออกโอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนเลื่อยจริงๆกันเลยกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการเลื่อยขาสิง ขั้นแรกเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดหัวท้ายก่อนนะครับผมนะครับ ตัดหัวท้าย2เส้นนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลยครับ โอเคครับก็ ตอนเริ่มต้นครั้งแรกครับก่อนที่เราจะเลื่อยนะครับหลังจากที่เราตัดหัวท้ายเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้เราเอาพลิกมาหน้าที่3นะครับทำการบาก mark เส้นคู่นะครับ เดี๋ยวลองดูได้เลย โอเคครับก็เมื่อสักครู่นะครับที่ผมพลิกมาหน้า หมายเลขที่3นะครับแล้วก็ได้ทำการ บาก mark ไว้นะครับ mark เหลี่ยมหัวนะครับผมก็คือนะครับ พอพลิกมาหน้าที่2ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ครับบากนิดนึงนะครับให้เป็นรอยเพื่อเราจะได้ตอนเราเลื่อยเส้นโค้งนะครับ แนวเส้นของหน้าที่2กับหน้าที่3เนี่ยเราพลิกมาเรื่อยนะครับเขาก็จะ ได้เท่ากันนะครับผมโอเคครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลื่อยกันที่หน้าที่2นะครับ เลื่อยขาดเลยนะครับผมอันนี้เลื่อยขาดออกไปเลยแล้วก็เส้นนี้ขาดไปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยฮะ ก็ โอเคครับก็นะครับเส้นหน้าที่2นะครับ เลื่อยเส้นแรกนะครับขาดไปเลยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมต่อไปนะครับให้เราพลิกมานะครับผมหน้าที่3นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อยเส้นล่างนี้ครับให้ขาดไปเลยนะครับผมโอเคครับไปต่อกันเลยฮะ โอเคครับก็นะครับหลังจากที่เราพลิกมาหน้าที่3นะครับผมเราเลื่อย หน้าที่2ขาดออกไปแล้วนะครับพลิกมาหน้าที่3แล้วก็เลื่อยขาดใต้ท้องเนี่ยขาดเช่นเดียวกันเลยครับผมทีนี้ก็จะเหลือเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับผมก็ให้เราเลื่อยคาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เลื่อยคาไว้ก่อนโอเคครับไปต่อกันเลยฮะ โอเคครับก็หลังจากที่เราเลื่อยนะครับ หน้าที่2นะครับทวนอีกรอบหนึ่งครับขาดลงไปนะครับ ผมพลิกมาหน้าที่3เลื่อยใต้ท้องขาดลงไปนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าที่3นะครับแล้วก็เลื่อยตรงนี้นะครับคาไว้เลื่อยนี้คาไว้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะพลิกมาหน้าที่2นะครับ อันนี้คือหน้าที่2พอพลิกมาแล้วเนี่ย เลื่อยขาดออกไปเลยนะครับ ผมโอเคครับไปต่อเลยฮะ ตอนที่ เลื่อย หน้าที่3ใต้ท้องขาดไปแล้วนะครับ เราก็เลื่อยนี้คาไว้นะครับผมคาไว้แล้วเราก็พลิกมานะครับมาเลื่อยหน้าที่2ใต้ท้องนะครับแล้วขาดออกไปเท่ากับ หน้าที่3นี่ขาดออกไปแล้วนะครับ ผม อ๋อเข้าใจแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเราก็มาเฉือนออกนะครับ เหตุผลที่ต้อง mark นี้ไว้นะครับผม เวลาเราคาไว้เราไม่สามารถมองเห็นฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้อง mark ตรงนี้ไว้เพื่อนะครับ ให้เราโค้งออก มาบรรจบกับเส้นนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ โอเคครับก็ขั้นตอนการเลื่อยขาสิงนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปครับ โอเคครับก็นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กับการสาธิตนะครับ เลื่อยขาสิงแล้วก็วาดแบบนะครับผมก็เอาเป็นพอคร่าวๆเนาะแต่ว่าขั้นตอนการเลื่อยนี่ ถือว่าละเอียดเลยนะครับผมก็พี่น้องคนไหนดูคลิปแล้วเนี่ย ต้องดู ให้จบนะครับ ถ้า เราดูข้ามไปเนี่ยเราก็จะ ไม่เข้าใจในขั้นตอนนะครับผมก็ขั้นตอนก็ตามที่ ในคลิปเลยนะครับผม นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แก่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนแบบนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละช่างแล้วแต่พี่น้อง จะชอบแบบไหนก็ ออกแบบกันเอานะครับผม แต่แนวทางนะครับ วิธีการทำพวก ขาสิงเนี่ยครับ เหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขาต่างขาโซฟานะครับ ก็เพียงแต่ว่ามันจะมีอีกแบบขาหนึ่งครับขาแบบ ขาเข้านะครับแล้วก็ขาแบบขากระจงนะครับมันจะเป็นแบบโค้งๆนะครับผม ก็ไว้ในคลิปต่อไปก็อาจจะมีโอกาสมาทำให้ดูก็แล้วกันนะฮะว่าไอ้ที่เขาเรียกขากระจงเนี่ยมันเป็นขาแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับอันนี้เป็นขาโต๊ะอาหารนะครับผมพอดีคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปสาธิตทำโต๊ะอาหารนะครับผมเป็นไม้สะเดานะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้ทำไม้สะเดานะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เห็นว่านะครับไม้สะเดาอ่ะจริงๆเขาก็ไม่ใช่เป็นแค่พวกไม้ เผาถ่านนะครับมันก็ สามารถมาทำประโยชน์ได้หลายๆอย่างนะครับผมก็ส่วนมากลูกค้าผมก็ จะนิยมกันมากนะครับผมก็จะแนะนำไม้พวกพื้นบ้านนะครับ เราไม่ต้องไป เน้นพวกอะไรที่มันเป็นไม้ที่อยู่ในป่านะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับอันนั้น <laughs> โอเคก็ต้องกราบขออภัยนะครับเรื่องภาพแล้วก็เสียงด้วยนะครับผม ครับอาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าคงไม่ว่ากันนะครับผม ครับก็ส่วนพี่น้องคนไหนนะครับที่ไม่เข้าใจขั้นตอนอะไรตรงไหนยังไงนะครับเกี่ยวกับการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มา สอบถามกันได้นะครับผมว่านะครับว่า อยากรู้เรื่องอะไรยังไงนะครับอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะ บอกให้หมดเลยครับผมไม่มีกักอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้า ได้เผยแผ่ออกไปเนี่ยถ้าพี่น้องเอาไปทำแล้วทำได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่า ช่างเกี่ยวกับไม้เนี่ย ก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับไม่ค่อยมีแบบ มืออาชีพจริงๆที่จะทำก็เริ่มน้อยแล้วครับก็มี พอทำได้เป็นบางส่วนนะครับผม โอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับผม ในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ